เริ่มรกอีกแล้วค่ะหญ้าขึ้นไวมากเลยที่สวนกล้วย นี่ค่ะ ต้นสักสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยตัดหญ้า ต้นกล้วยเราก็ สวยค่ะเพื่อน นี่ค่ะ พอเขาได้น้ำฝนแล้วเขาก็สวย ต้นไผ่ที่นักกวนเราแกให้มาปลูกก็ โอเคแล้วค่ะน่าจะรอดค่ะเขาต่อยอดละ ค่ะมะพร้าวที่เพาะไว้มะพร้าวน้ำหอมอะค่ะ เอาไว้ซ่อมแซมตัวที่ต้นที่มันไม่รอดอะค่ะก็ พยายามเพาะไว้ค่ะ นี่ค่ะ ก็นี่ค่ะที่น้องเขา ไม่เอาเขาตัด <laughs> เราเสียดายเราก็เลยเก็บมาวางวางไว้ อันนี้ที่ใส่ถุงค่ะเพื่อนๆเนี่ยที่ใส่ถุงไว้ค่ะถ้าใส่ถุงไว้เขาจะสวยมากค่ะเนี่ย เนี่ยที่เพาะไว้ เนี่ยไว้ซ่อมแซมค่ะเพื่อนๆ ไอ้ไอ้เนี่ยค่ะ ไก่มันชอบมาจิกไอ้ หอมแดง ปลูกเอาไว้กินในครัวเรือนนะคะเนี่ย แล้วก็ เนี่ยผัก ในกระถางต้องปลูกในกระถางค่ะ ขนาดดูแลอย่างดีอย่างเงี้ยนะ อันนี้มะเขือลงดินแล้วค่ะ ดูแลอย่างดียังหมดเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยหอยหอยทากอะหอยเขาเรียกหอยอะไรอะ หอย โอ้โหกินหมดเลยอ่ะเรียบเลยอ่ะ สุดยอดเลย อืม อันนี้ลูกมะนาว อันนี้อินทผลัมค่ะ น้องเขาซื้อมาแล้วมันหวานมันหวานแบบบอกไม่ถูกอ่ะก็เลยเพาะเม็ดดูที่ว่าเขาจะโอเคไหม เนี่ย ตอนที่เราไปลงที่นาค่ะมันไม่มีที่จะลงเราก็เลยลงเนี่ยลงประมาณเนี้ยค่ะแต่เขาโตแล้วตอนนี้ประมาณประมาณเอ่อศอกหนึ่งละ ไวมากมะพร้าวถ้าเราเพาะเองอย่างนี้นะ แล้วก็ เนี่ยถ้าถ้าขนาดนี้เราเอาไปลงนะงามมาก สุดยอด และนี่แหละค่ะอัปเดตให้ดู อันนี้มะพร้าวแกง อยากได้เห็นของตาเขาลูกใหญ่ดีก็เลยเอามาเพาะไว้ เนี่ยแหละค่ะของที่เราเพาะเอง ไว้ไปซ่อมแซมค่ะเนี่ยมะพร้าวที่เราเพาะเองก็เหมือนกันไว้ซ่อมแซมค่ะ เนี่ย อ่า อันนี้จะเป็นกล้วย กล้วยเล็บมือนางเนี่ยค่ะอุ้ยเนี่ยงอกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ดูดิ เนี่ยค่ะงอกละ มีไอ้นี่งอกละรากออกงอกออกมาละ อืม นี่แหละผลงานฝีมือเราเองไม่ต้องซื้อค่ะเพื่อนๆ พริกไม่ประสบความสำเร็จเลยค่ะไม่งอก มะเขือเทศงอกค่ะ ดูพริกดิ ไม่งอกเลยทำยังไงดีอ่ะ โอ้โหเพาะยากมากเลยอ่ะ ปีนี้ทำอะไรก็ยากเลยพวกพริกพวกอะไรพวกเนี้ยสุดยอดไม่งอกเลยงอกแต่มะเขือเทศไม่เป็นไรค่ะ เอาใหม่ นี่ค่ะ พ่อกรันก็ให้ฟางมา ฟางมันเริ่มจะเน่าค่ะเนี่ยวัวน้องวัวกินไม่ได้แกก็เลยให้มา ก็เลยว่าจะเอามาไว้ใส่ใส่ต้นกล้วยตรงนี้ค่ะ คลุม ไว้ใส่คลุมมะพร้าวไปถึงนู่นเลยค่ะรอบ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 คลองไส้ไก่ ไม่รู้แค่ไหนจะพอเดี๋ยวต้องดูก่อนค่ะ แกให้มา วัวแกสงสารวัวแกไม่อยากให้วัวกินอ่ะมันเป็นมันเป็นเชื้อราแล้วอ่ะ มันเป็นฟางมันมันหมดสภาพอ่ะ มันโดนฝน ก็แกก็เลยให้ก็เลยว่าจะเอาไปใส่ตรงนู้นแหละนั่นแหละ รอบๆของไส้ไก่เรา ดีกว่าทิ้งอะค่ะก็เข็นใส่รถเข็นมา ใส่รถเข็นเข็นมา เนี่ยก็ยังดีได้หน่อยนึง เอาไว้คลุมต้นไม้ วางประจำที่แล้วค่ะ <laughs> เข็นฟางก้อนนะคะวางไว้ประจำที่วันไหนเดินมาเราก็ แบะก้อนหนึ่งก็โรยๆไปตามต้นไม้ เนี่ยประมาณนี้แหละ เนี่ย ก็จะวางทิ้งไว้อยู่เงี้ย แล้วเดี๋ยวพอเวลาเราเดินไปเดินมาก็จับวางจับวางค่ะ จะได้หญ้ามันจะได้ไม่ขึ้นเยอะ มันขึ้นเล็กๆน้อยๆเราก็ตัดออกก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราไม่ได้ใช้ยาเราก็ใช้ควบคุมมือเอา ก็หนูไปถึงสะพาน แล้วก็ไปถึงมุมนู้นค่ะ เหลือมุมนู้นไปจนถึงนู่นเลยค่ะตรงถึงกระท่อม ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยๆใส่ไปอันไหนมัน มันไม่พอเราก็ ใช้ตัดเอา <laughs> ฟาง เดี๋ยวพวกตัวแสบมาก็ บรรเลง ฝนจะมาแล้วค่ะเพื่อนๆมืดมาแล้ว นี่ค่ะก็ฝั่งโน้นก้อนหนึ่งฝั่งมุมโน้นก้อนหนึ่ง เนี่ยก็จะประมาณนี้ค่ะ เอาฟางมาเตรียมไว้เพราะว่า พ่อเขาให้มา วัวเขากินไม่ได้ ฟางมันโดนน้ำมันก็จะเปียก อย่างนี้แล้ววัวเขาก็จะไม่กิน เขาก็เลยให้มา ไว้คลุมฟาง ต้น ต้นกล้วย ก็โอเคค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะก็เตรียมของเตรียมอะไรไว้ เนี่ยมะพร้าวเราก็งามงามค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ โอเคแล้วค่ะ